อินดี้ เดี๋ยวตรงไหนเมื่อยนั่งพักได้ครับเป็นเพลงช้าละปิดท้ายกันนะฮะรู้ว่าเมื่อยพิงเริ่มพิงแล้วเริ่มพิงกันแล้ว นะฮะ ก็เป็นเพลงขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวมีพี่แอนเอ้ยพี่แอนมาต่อนะครับเดี๋ยววันนี้ขอปิดท้าย โชว์ของผมด้วยเพลงขอบคุณแฟนเพลงครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เป็นไงแม่ อะไรนะ อ๋อเดี๋ยวหยิบเอง อ๋อ เอามองเห็นผูกกับร่มมาเลยนะแม่โอ้ขอบคุณมาก ผมก็นึกว่าชี้อะไรหนูก็มองมาสิ ขอบคุณมากครับแม่ ขอบคุณทุกท่านครับผมในงานในวันนี้นะฮะเดี๋ยวรับชมพี่แอนอรดีต่อนะขอเสียงแฟนคลับพี่แอนหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวสนุกสนานกันต่อแน่นอนครับผมวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะฮะวันนี้ขอลาก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีมากครับมากเลยครับ